ฮายาโซเฟีย เขาบอกจะให้ชิมนะครับทุก หอมมากทุกคน
One kilo, one thousand two hundred lira. I think this one from Thailand, right?
ไปทางไหนก็คือเจอขายของไปหมดเลยอะ มัสยิดสีน้ำเงินสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้ใหญ่กว่าฮาเกียโซเฟียคือไม่เหมือน low season เลยทุกคน Stone of Million นะ จุดศูนย์กลางของโลกอะ บีบกันสุดๆเลยนะทุกคน หวานๆอมเปรี้ยวนิดหน่อย ดูเหมียวน้อยขี้อายนะฮะ เมื่อฮาบาจากเมืองอิสตันบูลประเทศตุรกีนะครับ ได้แดดอุ่นๆนี่คือสดชื่นมากทุกคน ไม่เคยรักแดดขนาดนี้มาก่อน <laughs> เครื่องดนตรีก็มีนะทุกคน เครื่องดนตรีแปลกๆ แต่น่าจะคล้ายๆกับกีตาร์อะคูเลเล่อยู่นะ แล้วก็มีตัว raindrop ด้วย ใหญ่ ใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จริง raindrop เป็นเครื่องดนตรีที่เราอยากเล่นเหมือนกันนะทุกคน แต่ว่าไม่มีโอกาสได้เล่นสักที นี่ <laughs> เออ หอมจัง เหมือนเป็นร้านขายสบู่นะทุกคน กลิ่นหอมมาก อยากจะให้ดูบรรยากาศมากเลยอะ ในกล้องมันไม่สวยเหมือนของจริงอะทุกคน ของจริงนี่คือสวยมากเลยนะ อืม ไปทางไหนก็แบบสวยไปหมด นี่ นี่พวกถ้วยจานอย่างเงี้ยก็มีขายเยอะอยู่นะ จานลายอย่างเงี้ยก็สวยอยู่ แต่เราคงไม่น่าจะซื้อกลับนะทุกคน เพราะว่าถ้าซื้อกลับคงแตกแน่ๆ <laughs> นี่ถ้าคุณมาเที่ยวนี่คือวิธีการที่ทำให้เพื่อนของคุณได้แทรมไปด้วย ไอ้คล้ายๆอย่างเงี้ย เราเห็นเยอะมากเลยนะ ที่เป็นสีน้ำเงินขาวฟ้าอย่างเงี้ย อยากรู้มากเลยว่ามันคืออะไร เดี๋ยวต้องเสิร์ชนิดนึงละ มันเป็นเหมือนเครื่องเสริมโชคของเขาอะทุกคนแบบ เครื่องเสริมโชคลาภเครื่องเสริมอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันไม่ได้แบบถึงขั้นว่าจับต้องพูดคุยสัมผัสหรือว่า อ่าเหยียบย่ำไม่ได้เลย คือที่พูดอย่างนี้คือ มีตรงนี้ด้วย <laughs> ตรงนี้คือฟุตบาทนะทุกคน แต่มีสัญลักษณ์ที่บอกว่าเป็นเครื่องเสริมโชค ก็เออแปลกดีนะ เพราะว่าปกติถ้าเครื่องเสริมโชคของเราก็จะไม่เอามาเหยียบย่ำก็ ไม่รู้ <laughs> ใครมีข้อมูลที่แน่นอนชัดเจนก็ ฝากคอมเมนต์ไว้หน่อยนะ บรรยากาศย้อนแสงนะทุกคน <laughs> สบายขึ้นมากเลยพอได้แดดเนี่ย ทุกคนดู ทำไมเขาจับแล้วน้องให้จับ แต่ตอนที่เราจะจับนี่คือไม่ได้เลย <laughs> งง งงใจนี่คนรักแมวนะ ร้านขายขนมทุกคน ขนมอะไรก็ไม่รู้ เหมือนไข่นกกระทาเลยอันนี้ นี่ฮะ เยอะมาก บรรยากาศดีมากๆ อู้ อู้ กาลาตาทาวเวอร์นะฮะ ทำไมเราไม่รู้ว่ามีจุดนี้ด้วย ข้อดีของการเดินไปเรื่อยๆ แบบไม่รู้ว่าจะเดินไปไหน เราก็จะเจอมุมใหม่ๆ ไว้ถ่ายรูปไว้ ให้ได้ว้าวตลอดเวลา กาลาตาทาวเวอร์ อากาศยังหนาวแบบควันออกปากอยู่เลยนะทุกคน แต่ว่าแดดก็แรงอยู่ ตอนนี้เรากำลังเดินลงเขานะฮะ ห้ามสะดุดโดยเด็ดขาด ถ้าสะดุดนี่คือกลิ้งลงถึงตีนเขาได้เลย ร้านขนมนะทุกคน แต่ว่าไม่ได้ละ เราซื้อไปตุนไว้ละ ถ้ามีกล้องดีๆสักตัว มีเพื่อนถ่ายรูปเป็นสักคนนี่คือดีมากเลยนะเนี่ย บรรยากาศโคตรดี ไปฝั่งสะพานกาลาต้าเหมือนเมื่อวานนะ <laughs> เดี๋ยวเราจะข้ามไปเที่ยวฝั่งโน้นกัน ตอนนี้เริ่มรู้สึกว่าแดดเริ่มแรงเกินไปแล้วทุกคน เที่ยงตรงนะทุกคน แต่ว่าแดดอยู่ฝั่งโน้นไม่อยู่บนหัว ช่วงฤดูหนาวเนอะพระอาทิตย์ก็จะตกเร็วกว่าปกติ ต้องข้ามไปฝั่งโน้นนะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้ทุกคน ยุโรปที่ไม่จ๋ามาก เรามารถไฟไม่ทันขบวนนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราขบวนถัดไปแล้วกัน ที่นี่สถานีรถไฟยังคงใช้ระบบอนาล็อกอยู่นะฮะ <laughs> ก็คือเวลาแตะบัตรปุ๊บก็จะต้องดันไม้สามอันนั้นนะให้หมุนไป ไม่ไม่ใช่ระบบเปิดปิดอัตโนมัตินะครับ ยกเว้นที่สนามบินเออเป็นระบบเปิดปิดอัตโนมัติอยู่ คันที่เราจะขึ้นมาแล้วนะฮะทุกคน เจอกันตอนตอนแรกอะว่าจะไป ตลาดบาซ่า แต่ว่าภายหลังก็เปลี่ยนเป็นมัสยิดสุลต่านฮามิดดีกว่านะฮะ ค่ารถมันเท่ากันเลย อยู่สถานีสุลต่านอาเหม็ดเรียบร้อยแล้วนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดิน ตอนนี้กำลังงงอยู่ว่าไปทางไหนวะ เฮ้ย โอ้โห คนอลังการแน่ทุกคน เห็นตั้งแต่ไกลเลย <laughs> ตอนนี้คือในกล้องน่าจะไม่เห็นแต่ สายตาเราเห็นว่ามันคนเยอะมาก ไหนบอกว่าช่วงนี้มันช่วง low season ไง โอ้ my god ที่เราเห็นตรงหน้านี้ก็คือฮายาโซเฟีย ตรงนี้ก็จะมีอยู่สองที่นะครับ ที่อยู่ใกล้กันก็คือฮายาโซเฟียหรือว่าฮาเกียโซเฟีย แล้วก็มัสยิดสุลต่านอาเหม็ดไปสุลต่านอาเหม็ดก่อนละกัน เพราะว่าฮายาโซเฟียดูทรงแล้ว คนเยอะที่สำคัญคือ ฮายาโซเฟียนี่คือต้องจ่ายเงินเข้านะครับ ส่วนสุลต่านอาเหม็ดอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลย ก็เข้าฟรีนะ ใครที่มาแบบงบน้อยก็ แค่ ใครที่มาแบบงบน้อยก็คือเลือกที่จะเข้าสุลต่านอาเหม็ดก็ได้นะครับ ตรงนี้คือสุลต่านอาเหม็ดทอมนะครับ ก็
How are you, bro? This is open.
yes
But it's not Blue Mosque. Blue Mosque is opposite.
yeah yeah I know
Yeah, where are you from?
I'm from Thailand.
Thailand. Welcome, sir.
Uh, um, thank you.
Yeah. You see inside?
Yeah.
Is it the not mosque? Mosque is other side.
Yeah, this is the Tom.
Turbe. Yeah, you know Turkey.
Yeah. Yeah, I know. I
You, you see inside after here we have a, my family business.
yeah.
We sell Turkish delight, spices, baklava. Okay, you can see inside after you can have a look my shop.
Okay.
Okay.
Okay, after.
Hello.
Hi. <laughs> ข้างในนี้ก็คือหลุมศพนะฮะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่น้ำพุเกอร์มานนะครับ เป็นน้ำพุที่เขาบอกว่าสะอาดแล้วก็ดื่มกินได้นะฮะ แต่ว่า จะลองดื่มไหมวะ <laughs> จะลองดื่มดีไหมเนี่ย นี่นะฮะ เรียบร้อยนะฮะสำหรับมัสยิดเอ้ยมัสยิดว่า <laughs> สำหรับน้ำพุเกอร์มานนะฮะ ดูปริมาณคนนั่นสิครับทุกคน ตรงนี้เราอยู่ที่สุลต่านอาเหม็ดสแควร์นะคะหรือว่าจัตุรัสสุลต่านอาเหม็ดนะครับ ตรงนี้ก็มีสถานที่แบบเล็กๆ ย่อยๆ ให้ได้มาเก็บกันเยอะเลยนะฮะ แล้วก็มุมถ่ายรูปก็เยอะอยู่ แต่ว่าด้วยปริมาณคน ถ้ามาคนเดียวก็ไม่ค่อยสะดวกอีกอะ <laughs> ก็ถ้ามาก็หาเพื่อนมาเนาะ ตรงนี้มีพิพิธภัณฑ์ด้วยนะครับทุกคน ถ้าใครสนใจก็เข้าไปชมได้ แต่ส่วนตัวเราแล้วชอบเดินเที่ยวเล่นชิลๆมากกว่านะฮะ เจอเพื่อนแล้วนะทุกคน Hello
Hello, what's up?
what uh where you from?
Germany.
German. I'm from Thailand.
From Thailand? I'm going to Thailand tomorrow.
Yeah. When? Tomorrow?
Yeah.
Oh, I'm working in Qatar. <laughs>
Amazing. You're working Qatar.
Yeah, and I will go back uh, my country maybe next day.
And now you're here for vacation.
Travel here and uh, go back to working in Qatar.
Nice. Where are you from in Thailand?
Yeah. ตอนนี้เราอยู่ที่ Obelisk of Theodosius นะครับ อันนี้ความมหัศจรรย์คือสร้างขึ้นที่อียิปต์เมื่อประมาณ พันห้าร้อย ปีก่อน แล้วก็เกิดเรื่องราวมากมายนะฮะ ย้ายไปสองสามทีสุดท้ายก็ย้ายมาอยู่ที่นี่นะฮะ แล้วก็ลองคิดดูใหญ่มากๆนะฮะ ใหญ่แบบกี่ตันวะเนี่ย แล้วย้ายมาได้ยังไงก่อน คุณพี่ย้ายมาได้ยังไง สถาปัตยกรรมมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่ว่าถ้าเทียบกับการที่ต้องขนย้ายข้ามโลกข้ามประเทศนี่ มันใหญ่มากนะ ใกล้ๆกันนะฮะ เราก็จะเห็นยีลาลีซูตุนนะฮะ เขาบอกว่ามันเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ แล้วก็ความลึกลับ รู้สึกเหมือนว่ามันจะเมื่อก่อนมันน่าจะสูงกว่านี้นะ ด้านบนเหมือนจะหักออกอะตอนนี้นะฮะเราก็มาอยู่กันที่ออมลิคิลิตัสนะฮะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งประวัติศาสตร์ของอิสตันบูลนะครับ ก็เป็นเสาโอเบลิสที่สร้างขึ้นจากหินนะครับ ตั้งอยู่ตรงจัตุรัสสุลต่านอาเหม็ดเหมือนกันเลย ถ้าสังเกตก็คือมันเรียงยาวไปเลย ตั้งแต่เสานี้ เสาเมื่อกี้ เสาก่อนหน้า <laughs> แล้วก็น้ำพุนะครับ เอาจริงตรงนี้บรรยากาศคือยุโรปจ๋าๆเลยนะทุกคน <laughs> ดีมาก เราขอเดินไป Blue Mosque ต่อนะครับทุกคน ระหว่างทางก็จะเจออะไรเยอะแยะมากมาย นี่เจออะไรอีกแล้วก็ไม่รู้ เหมือนเป็นโซนขายของโซนร้านอาหารอะไรสักอย่าง แต่แดดแรงอยู่นะทุกคน ใครที่มาเที่ยวก็ เขาเรียกกันไปถ่ายวิดีโอนะฮะ
เอ่อ ขอเวลานอกแป๊บหนึ่งนะ คือทุกคนยังจำเด็กคนนี้ได้ไหม
Where are you from?
I'm from Thailand.
Thailand. Welcome, sir.
นะ
เขาก็พยายามชวนให้เราไปที่ร้านของครอบครัวเขา
Sell Turkish delight, spices, baklava.
เราก็พยายามที่จะปฏิเสธ แต่ว่าเราก็ดันหลวมตัวมาที่ร้านของครอบครัวเขาแบบไม่รู้ตัว ก็ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่าหลังจากนี้จะเกิดอะไรขึ้น
เอ๊ะ
How are you?
อันนี้อยู่ข้างๆ Blue Mosque นะฮะทุกคน นี่อันนี้เป็นเครื่องเทศนะฮะ
Turkish delight. Here we have a saffron, perfume.
แล้วก็อันนี้เป็นดอกหิมะ อันนี้ อันนี้กิโลนึงแพงอยู่นะทุกคนเนี่ย อันนี้เป็นขนมหวานนะฮะ
Fresh. The best, it's uh, for example, almond with caramel.
Yeah.
I can give taste.
<laughs> เขาบอกจะให้ชิมนะครับทุกคน Thank you.
You're welcome. But also,
นี่นะฮะ อัน อันนี้เป็นขนมหวานแล้วก็มีถั่วด้านใน
I will surprise you with special tropical tea, mango. Mix it with rose,
อื ม
mix it with apple, mix it with blackberry,
อืม
and some pomegranate.
อืม
Just we mix it well, we add hot water.
คนมันเป็นผงที่มีกลิ่นมีรสชาติแล้วก็เขามาผสมน้ำร้อน
This is the best tropical tea.
อืม
Five fruits inside.
หอมมากทุกคน
Nice smell and energy tea.
Yeah. อืมรสชาติเปรี้ยวๆ
Have a coffee here, teacups, coffee cups. Inside also we have a nice ceramic stuff, copper. Come, you can check inside.
ตัวนี้จะ เป็น เซรามิกนะฮะ
Yeah, you go inside, no problem.
นี่เป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยนะทุกคน อืม
This is for coffee, for tea.
สวยสวย
Nice card design. This is for soup. You can put in the dishwasher, you can put in the microwave.
Yeah. อืม
And this is for the water, you know. They want put in the shoulder, being the water,
อ๋อ โอ้
or wine, or oil.
<laughs> เดี๋ยวเราว่าเราน่าจะซื้อขนมสักอันหนึ่งนะครับ เพราะว่าเขาให้ชิมฟรีก็เกรงใจเหมือนกันให้เข้ามาถ่ายวิดีโอด้วย อืม
Where you come from?
I'm from Thailand.
Thailand. You're welcome.
Yeah, you know Thailand?
Yeah, sure.
Yeah.
Nice, nice city.
<laughs> อื ม
It's a nice country. Have a special sea and river, right?
Yeah.
Yes. This is the Turkish delight.
อื ม
We have like a pomegranate. We have a Nutella with the hazelnut, coconut.
ดิ อื ม
We have also baklava, dry baklava,
Yeah.
blackberry, uh, almond with honey, banana, fig, strawberry. This is low sugar stuff. Low sugar.
Yeah.
We have, for example, mastic gum, mastica. Very nice.
เรียกว่าหมากฝรั่งที่ทำจากยางไม้นะทุกคนเหนียวเหนียว
We can, we can do in the boxes like that.
How much for this?
With one kilo, one thousand two hundred lira. We check how many gram. We check make slices or full bar, whatever you like. If you wanna take everything, take almost two kilo.
ในที่สุดก็โดนตกจนได้นะทุกคน แต่ไม่ เป็นไรซื้อไปฝากดูดอากาศออก
Also we do.
Butterfly. I think this one from Thailand, right? The butterfly.
Yeah, this from Thailand.
This exactly.
We'll do this for have a grow.
Exactly. And also sometimes we add lemon.
Yeah.
It will be like a purple tea.
Yeah.
This is blue tea actually.
ในที่สุดก็โดนตกประมาณหนึ่งนะ <laughs> ตอนนี้เรากำลังเดินไปที่ Blue Mosque ระหว่างทางก็เจอบ้านหลังเก่าๆที่เป็นบ้านไม้นะครับ คิดว่าเมื่อก่อนนะน่าจะเป็นแบบนี้หมดนะ บ้านในอิสตันบูลคิดว่าน่าจะเริ่มต้นจากแบบนี้แหละ ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆ อุโมงค์อะไรสักอย่างนะทุกคนเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดู มันเป็นอะไรไม่รู้นะทุกคนแต่ว่าเดินกลับแล้วเพราะว่าเมื่อกี้คนที่เดินนำหน้าเราบอกว่ามันปิด มันก็จะเป็นตรอกซอกซอยอย่างนี้นะฮะ ร้านอาหารก็เมืองอิสตันบูลเขาบอกว่าเกือบจะไร้เงินสดแล้วยกเว้นร้านอาหารริมทางนะ แต่ว่าร้านที่มีเครื่องอ่านบัตรบางร้านบางวันเขาก็ไม่รับเงินแตะบัตรนะ เพราะว่าเมื่อกี้จะจ่ายเงินแตะบัตรแล้วเขาบอกว่าวันนี้เป็นวันหยุด ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์เหมือนกันนะ เนี่ย โซนขายของเยอะมากนะทุกคน <laughs> ไปทางไหนก็คือเจอขายของไปหมดเลยอะใกล้ๆ Blue Mosque ก็จะเป็น feel อย่างนี้นะฮะ เหมือนสวนสาธารณะให้มาเดินเล่นชิลๆนี่ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็น Blue Mosque สวย นี่มันคือต้นองุ่นหรือเปล่าไม่แน่ใจทุกคนแต่ว่าดูจากใบที่เหี่ยวอ่ะมันคล้ายๆอยู่นะ อันนี้คือเส้นทางเข้า Blue Mosque นะครับ ตอนนี้ก็ยังคงสงสัยอยู่เลยเนี่ยว่ามันฟรีจริงๆหรือเปล่า <laughs> ฮาเกียโซเฟียมันไม่ฟรี แต่ตรงนี้เขาบอกว่าฟรี เราดันมาตอนที่มีการปรับปรุงนิดหน่อยนะฮะ นี่นะกำลังบูรณะเสาอันนี้อยู่ ทุกคนเข้ามาในนี้แล้วเย็นมาก ไม่รู้ทำไม เย็นแบบเย็นเฉียบขึ้นมาแบบชัดเจนเลยอะอาจจะเพราะสถาปัตยกรรมมันเป็นแบบพวกหินอ่อนด้วยมั้ง อันนี้ไม่แน่ใจแต่มันเย็นขึ้นจริงๆนะ เข้าไปดูข้างใน Blue Mosque กันนะครับ อันนี้จะเรียกว่า Blue Mosque หรือว่ามัสยิดสุลต่านอาเหม็ดนะครับ คนอลังการมากนะ เวลาละหมาดพอดี แปลกมากนะทุกคน ทุกที่ที่เราไปตอนแรกคนจะไม่เยอะ แต่พอเราไปปุ๊บ คนเยอะทันที งง ลองเข้าไปดูนะทุกคนไม่แน่ใจว่ามันจะเปิดให้เราเข้าไหมตอนนี้ แต่ว่าคนเยอะมาก ตรงนี้คือ Blue Mosque หรือว่ามัสยิดสีน้ำเงินนะฮะ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับฮาเกียโซเฟีย ตอนนี้เป็นเวลาทำศาสนกิจนะครับ มัสยิดก็จะปิดไม่ให้คนที่มาเยี่ยมชมเข้าไปนะครับ ก็จะได้ยินเสียงอยู่ แต่เดี๋ยวพอศาสนกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะสามารถเข้าชมได้ปกตินะฮะ อันนี้คือทางเข้ามัสยิดนะฮะ เป็นทางเข้าชม แล้วเราก็จะเข้าชมมัสยิดนะครับ ห้ามใส่กางเกงสั้น ส่วนผู้หญิงก็ต้องคลุมหัวนะครับ เออ ไม่ว่าจะเป็นมุสลิมหรือเปล่า ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต้องคลุมหัว จะมีเคาน์เตอร์ที่เขาจะคอยมองอยู่เช็คว่าเราแต่งกายเรียบร้อยหรือเปล่า แล้วเขาก็จะให้ถ้าเราไม่มีผ้าคลุมหัว เขาก็จะเอาผ้าคลุมหัวมาให้นะครับ ให้ยืมฟรี เราต้องลอดทางนี้ไปนะครับทุกคน แล้วก็จะต้องถอดรองเท้าด้วยนะฮะ ห้ามใส่รองเท้าเข้าไป ตอนใส่รองเท้าก็อุ่นดีอยู่หรอก แต่ว่าพอถอดรองเท้าปุ๊บ เย็นมาก เย็นเท้ามากทุกคน นี่ ผ่านขั้นตอนเยอะแยะมากมายนะครับ ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปนะ ว้าว ทุกคนเอ้ย เดี๋ยว เอารองเท้าไปวางก่อนนะครับทุกคน จะมีล็อกวางรองเท้าให้นะครับ เอามาวางไว้ แล้วก็ไปชมมัสยิดต่อได้เลย ตอนนี้เราอยู่ในสุเหร่าสีน้ำเงิน หรือว่ามัสยิดสุลต่านอาเหม็ด มัสยิดเนี่ยสวยมาก มัสยิดนี้ถูกสร้างขึ้นเมื่อสมัยสุลต่านอาเหม็ดที่หนึ่งนะครับ ก่อนหน้านี้มีฮาเกียโซเฟียเรียบร้อยแล้วที่เราบอกว่าเราอยากจะเข้าไปคือมีฮาเกียโซเฟียอยู่แล้ว แล้วก็ มัสยิดนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้ใหญ่กว่าฮาเกียโซเฟีย คือเมื่อมีคนใหญ่มาแล้ว เราก็ต้องใหญ่กว่านะฮะ ก็ประมาณเบ่งอำนาจ <laughs> พูดในภาษาเราคือเบ่งอำนาจ คือจะต้องให้ใหญ่กว่า จะต้องแบบเอามาสู้กันแบบหันหน้าชนกันเลยอย่างที่เห็นตอนแรกคืออยู่ใกล้ๆกันเลยนั่นแหละ หันหน้าชนกันเพื่อจะสู้กันนะฮะ ทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมเขาติดหลอดไฟต่ำจังเลย คำตอบก็คือ เพื่อให้เปลี่ยนหลอดไฟง่ายนะฮะ คือเนี่ย เห็นไหมหลอดไฟต่ำมากต่ำแบบยื่นมือบางคนตัวสูงๆก็คือยื่นมือจะถึงแล้วอะตอนนี้ก็ยังดีที่เป็นหลอดไฟนะ มันไม่ได้ต้องเปลี่ยนบ่อยมากขนาดนั้น แต่ลองนึกถึงเมื่อก่อนที่เป็นตะเกียงเป็นเทียน มันยากขนาดไหน มันต้องขึ้นไปจุดทุกวันอะนั่นแหละครับ มัสยิดที่อิสตันบูล มัสยิดแบบออตโตมันส่วนใหญ่ก็เลยจะให้หลอดไฟอยู่ต่ำๆ แล้วก็ที่สำคัญคือแสงมันไม่จำเป็นต้องเยอะด้วย ถ้าเป็นหลอดไฟสูงๆอะแสงมันจะต้องสว่างมากๆ เพื่อที่จะให้ส่องถึงด้านล่าง แต่อันเนี้ยพอมันอยู่ต่ำอะมันไม่จำเป็นต้องใช้แสงเยอะ มันก็เลยสว่างได้โดยที่แสงน้อยกว่า กลับมาโผล่ตรงนี้อีกรอบหนึ่งนะครับทุกคน แดดดีมาก ประมาณนี้นะครับ ถือว่าอลังการมากๆ แต่ว่าไม่รู้ว่าถ้าเทียบกับฮาเกียโซเฟียแล้วจะเป็นยังไงนะฮะเดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะไปที่ฮาเกียโซเฟีย แต่ว่าถ้าไปวันนี้คิดว่าน่าจะไม่โอเค เพราะว่าคนเยอะมาก นี่ขนาดว่าตรงนี้ไม่ได้มีผู้เข้าชมเยอะเท่าฮาเกียโซเฟียนะยังขนาดนี้ ถ้าฮาเกียโซเฟียนี่คือ low season ที่ไม่เหมือน low season เลยทุกคน ต้นอะไรไม่รู้นะทุกคนเนี่ย แต่ว่ามีลูกเต็มเลย ตอนแรกดูไกลๆนึกว่าดอก พอมันตกลงมาแล้วมันก็อย่างเงี้ยสุลต่านฮาเมดสแควร์อีกรอบนะครับทุกคนในเสาสูงๆข้างหลังนั้น แล้วก็ด้านหน้าเราก็เป็นน้ำพุนะครับ เกอร์มาน จะเดินไปเรื่อยๆ ยังไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยนะ <laughs> No plan อีหลี ปริมาณคนอันมหาศาล ด้านหน้าก็คือฮาเกียโซเฟียนะครับทุกคน คือมองจากด้านนอกเนี่ยฮาเกียโซเฟียดูใหญ่กว่านะ แต่เห็นเขาบอกว่ามัสยิดสีน้ำเงินก็จะมีหอสวดมนต์เยอะกว่าฮาเกียโซเฟีย ก็คือก็อย่างที่บอกคือมัสยิดสุลต่านอาเหม็ดหรือว่าสุเหร่าสีน้ำเงินเนี่ยสร้างมาเพื่อข่มฮาเกียโซเฟียโดยเฉพาะ ก็เลยต้องสร้างให้ใหญ่กว่านะ เธอใหญ่ใช่ไหมฉันก็ต้องใหญ่กว่าเธออะไรประมาณนี้ ตอนนี้ก็มานั่งดมกลิ่นข้าวโพดคั่วอยู่หน้าฮาเกียโซเฟียนะ เดี๋ยวเราพาทุกคนเดินไปชมที่หน้าด้านหน้าของฮาเกียโซเฟียก่อนละกันนะคะแต่ว่ายังไม่เข้าไปข้างในนะ ชมความใหญ่ของด้านหน้า นี่อยากจะให้ดูเลยใหญ่มาก ตอนนี้เราอยู่ที่มิลยอนตาชีนะครับ หรือว่า Stone of Million นะ ซึ่งเมื่อก่อนนะถูกใช้เป็นเหมือนกับจุดตรงกลางของเมืองจุดศูนย์กลางของโลกอ่ะ ไม่ว่าคุณจะไปที่ไหนในจักรวรรดิคุณก็จะต้องวัดระยะทางจากที่นี่ไปถึงที่นู่นเพื่อที่จะวัดเป็นจุดว่าอยู่ห่างจากจุดศูนย์กลางของเมืองเท่าไหร่จุดศูนย์กลางของจักรวรรดิเท่าไหร่ครับ คือเมื่อก่อนมันยิ่งใหญ่มากแต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ใช้แล้ว แล้วก็ยังคงยืนหยัดอยู่คือเป็นสิ่งที่บ่งบอกให้รู้ว่าเออมันแข็งแรงมากๆอยู่ได้เป็นร้อยๆปีแล้ว How much for orange? For this? How much?
Three hundred, two hundred, hundred.
Uh, two hundred. Can I pay by card?
Yeah,
Okay.
no.
Can no. Okay. เนี่ยครับ อย่างที่บอกก็คือร้านส่วนใหญ่ก็จะจ่ายด้วยบัตรไม่ได้ ก็คือตรงนี้ด้านในอ่ะมีบัตรนะ จ่ายกับบัตรได้แต่ตรงเนี้ยจ่ายไม่ได้
Mix.
อ่า only orange
One.
เองบีบกันสดๆเลยนะทุกคน สดๆ ส้มเป็นลูกๆกันเลยทีเดียว อืม อืม หมดไปสองลูกแล้วนะทุกคน เรามานับกันดูว่ากี่ลูก แล้วก็ลูกที่สามลงไปแล้ว น่าจะสักสี่ลูกพอดีนะทุกคน ลูกที่สี่เข้าไปแล้ว พอดีเป๊ะ น้ำส้มตุรกี สี่ลูก สองร้อยลีรานะฮะ สดชื่นมาก อร่อย หวานหวานอมเปรี้ยวนิดหน่อย ทั้งน้ำทั้งเนื้อเน้นๆเลยทุกคน ส้มจริงแน่ๆ ไม่ปลอมแน่ๆนะ เพราะว่าเขาคั้นกันให้เห็นต่อหน้าเลย ไม่มีน้ำแข็งนะ แต่ว่าเย็นเหมือนใส่น้ำแข็งแล้วส้มมันตั้งอยู่ข้างนอกแล้วอากาศมันเย็นๆอ่ะ เมื่อกี้ไปเข้าห้องน้ำมานะทุกคน ทุกที่ก็คือจะต้องจ่ายเงินนะฮะ ห้าตุรกีลีราขนส่งสาธารณะ แล้วก็รวมถึงห้องน้ำที่เข้าไปเมื่อกี้ด้วย เวลาเข้าจะต้องแตะบัตร แล้วก็มันก็จะหักเงินไปเลยตามจำนวน แล้วก็เวลาออกไม่จำเป็นต้องแตะบัตรสามารถออกได้เลย ทางออกเขาก็จะสามารถดันออกไปได้เลย หรือว่าจะออกนอกลู่นอกทางก็ได้ ตอนขึ้นก็แตะเข้าปกติ พอออกก็คือออกทางด้านล่างรางอะครับ แล้วก็ออกไปเลย เนี่ยครับทุกคนตรงรางรถไฟอย่างเงี้ย มันก็จะสามารถขึ้นขึ้นลงลงเดินข้ามกันได้เลย จริงๆเนี่ยทดสอบความซื่อสัตย์เหมือนกันนะ ถ้าเกิดว่าไม่จ่ายเงินแล้วก็เดินเข้าไปเลย แล้วก็ขึ้นฟรีอย่างเงี้ย เออ เขาทำเหมือนเราก็คือไม่ได้ดันออกเดินออกไปเลย ถือว่าเป็นเรื่องปกติเนาะ ถึงแล้วนะทุกคนไวมาก แล้วก็เนี่ยตอนออกก็คือไม่ต้องอะไรเลยดันไปเลย แค่เนี้ยแล้วก็ออกได้เลยนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่จัตุรัสอะไรสักอย่างนะฮะจำชื่อไม่ได้ แล้วก็ด้านหลังนี้สถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่ชื่ออะไรสักอย่างเราก็จำไม่ได้เหมือนกัน และด้านหน้ามัสยิดเราก็จำชื่อไม่ได้ แล้วก็ตรงโน้นมัสยิดอีกหนึ่งที่ก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน สรุปมานี่จำอะไรไม่ได้สักอย่างนะ <laughs> ไม่มีวางแผนก่อนหน้าเลยนะฮะ แค่ซื้อตั๋วเท่านั้นแหละ วางแผน เนี่ยก็ใหญ่อยู่นะทุกคน แต่ไม่แน่ใจว่าจะเข้าไปชมด้านในได้หรือเปล่า แล้วก็ที่สำคัญคือตรงนี้คนน้อยด้วย คนละโลกกับตรงฮาเกียโซเฟียตรงสุลต่านอาเหม็ดเลยนะ คนละโลกเลยจริงๆดู แทบจะไม่มีใครเลย เราเจอโซนของฝากอีกแล้วนะทุกคน อันนี้ก็เป็นคริสตัลเล็กๆนะ สวยอยู่นะทุกคน กระเป๋าสตางค์ ตะเกียงของอลาดินก็มีนะ เนี่ย บอลลูน อันนี้ของปลอมเดี๋ยวเราจะไปเจอของจริงกันนะฮะ แต่ยังไม่ใช่วันนี้คลิปถัดไป คลิปถัดๆไป ติดตามไว้ เดี๋ยวได้ดูเราขึ้นบอลลูนแน่ๆนะ เรากำลังเดินไปดูนะครับว่ามัสยิดตรงนี้สามารถเข้าไปเยี่ยมชมได้หรือเปล่า ระหว่างทางก็จะเจออย่างนี้ มีขายกระเป๋า ขายของฝาก เนี่ยฮะ นี่สร้อยกำไล อันละห้าสิบตุรกีลีลา เนี่ยทุกคน ดีมากทุกคนตรงนี้ โซนเงียบๆ แล้วก็บ้านเมืองสไตล์ยุโรปนะฮะ ดีจริง ตรงนี้ก็จะมีเครื่องเทศแล้วก็บาราคุขายนะฮะ อันนี้ทางเข้ามัสยิด สรุปแล้วก็คือเข้าชมได้นะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปชมด้านใน ก็สวยดีอยู่นะทุกคน ไม่แน่ใจว่าเข้าชมในตัวมัสยิดได้หรือเปล่านะครับทุกคน ตอนนี้เรากำลัง วนหาอยู่ นี่นะฮะ สวยมาก คือในอิสตันบูลไม่ว่ามัสยิดจะเล็กแค่ไหนก็ ยังคงสวยอยู่ดีนะ เราเจอน้องเหมียวนะทุกคน เหมียว เอาเมินอีกแล้ว งงมากทำไมน้องต้องเมินพี่ด้วยฮะ อืม อืมหน่อยได้ไหม <laughs> ดูสิทุกคน เมินมาก เห็นไหม เมินสุดๆ เอ้า เอ้า <laughs> ไม่คุยด้วยก็ได้ละ ใช่ไหม มันน่าจะเข้าชมได้นะทุกคน เขาเดินขึ้นกันไปแล้ว เราก็จะไปด้วย First Impression นะทุกคน สวยมาก เหมือนกันทุกที่นะครับทุกคน หลอดไฟก็จะต้องอยู่ต่ำๆไว้ก่อน ประมาณแบบเนี้ย แค่สองเมตร สองเมตรครึ่งอย่างเงี้ย นี่นะทุกคน โคมไฟก็คืออยู่ใกล้มากๆ เอาจริงๆ <laughs> ยื่นมือเกือบจะถึงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียวนะ ใกล้มากแค่เอาเก้าอี้มาซ้อนทีเดียวก็คือเปลี่ยนหลอดไฟได้ละ อันนี้คือบรรยากาศด้านข้างของมัสยิดนะฮะ เป็นหมู่บ้านแล้วก็ ด้านล่างมีร้านขายของนะครับ เป็นตรอกเล็กๆ อันนี้น่าจะเป็นต้นองุ่นนะทุกคนเห็นเป็นพวงๆเลย แต่ว่าช่วงฤดูหนาวมันก็เลยแห้งไม่มีใบ ดูเหมียวน้อยขี้อายนะฮะอ้าวอ้าวหันหน้าหลบ ข้างล่างก็มา <laughs> วกกลับมาที่จัตุรัสเหมือนเดิมนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะไปอีกที่หนึ่งนะ Hi <laughs> Hi No problem. <laughs> I just quickly to go. <laughs> โดนเชิญเข้าร้านขนมเหมือนเดิมอีกแล้วนะฮะ ไม่เอาละ เดี๋ยวโดนตกเหมือนเดิม โดนไปแล้วคนหนึ่งนะฮะ นิสัยคนไทยจริงๆคือเราจะปฏิเสธไม่เอาขนมอะไรก็ได้นะ คือเขาไม่ได้เสนอให้ซื้อ แต่เขาเชิญเข้าไปซื้อ <laughs> อย่างเงี้ย แล้วคือด้วยความที่ว่าเราเข้าไปแล้วชิมแล้ว แล้วก็ถ่ายคลิปเยอะด้วยก็เลย จะไม่ซื้อมันก็น่าเกลียดอะสำหรับเราก็เลย ซื้อมานะ